ทั้งหมดในมือผมนี่คือ 5 บาทล้วน โอ้ my god แต่อย่าเพิ่งตกใจครับ ดูนี่ก่อน ผักที่ทุกคนเห็นในจานนี่ก็คือ 5 บาทหมดเลยครับ แล้วก็ยังมีของ 10 บาทไม้สีเขียวอีกเพียบ แค่นี้ยังไม่พอยังมีเนื้อแกะเนื้อวัวหมูสไลด์ที่เป็นถาดอีกตรึมเลย กุ้งเด้งไซส์ยักษ์น้ำจิ้มโคตรเด็ดที่นี่เลยครับ ตลาดราชพฤกษ์เมืองเอก ร้านสุกี้นางพญาเลี้ยวเข้ามาในที่จอดรถคือเจอเลยครับ ใครอยู่แถวเมืองเอกนี่น่าอิจฉาสุดๆ ดูบรรยากาศร้านและลายของสิครับ แล้วจะมาเดียวๆหรือมาเป็นกลุ่มเขาก็มีจัดสรรไว้ให้หมดเครื่องดื่มหลากหลาย แต่ที่เด็ดคือน้ำเก๊กฮวย refill ซุปมาเสิร์ฟปุ๊บเราก็ไม่รอช้าครับสายตามองไปเจอสีน้ำเงินเมื่อไหร่คือหยิบมาหมด แล้วที่เห็นอยู่ในจานนี่คือ 5 บาททั้งนั้นครับ เราต้องประหยัดจนกว่าวินาทีที่หวยจะออก รอคนโทรมาบอกว่าได้รางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าใครไม่ถูกหวยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เอามาที่ร้านสุกี้นางพญากรจะได้ส่วนลด 10 บาททันทีถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ครับโมไปเพลินเลยกลับมาที่อาหารก่อน ถึงพวกไม้ 5 บาทมันจะเร้าใจแต่